เอามือนั่งโลด เอาเอิ้นลูกจังไดไก่ตัวน่ะ
เอาฉันเอิญนี่ทีได้ละฉันเอิญย่ำใดมันก็มาย่ำนั้นฉันเกลียไก่ย่ำใดมากินน้ำไก่ตลอดนี่ล่ะ
เอาสร้างบ้าน
เออ
กี่กั้งเอิ้นก็น่ะ
เอา
เอามาแล้ว
จันทโครบ
สวัสดีค่ะแม่ มาเบิ่งหมอลำเด้อแม่เอ้ยหมอลำพุ่นน่ะหมอลำเพชรดารามาทางขอนแก่นพุ่นล่ะขอนแก่นพุ่น จ้าหมอลำบอยจ้า
แม่พระเอกสิ
ฝ่ายเพิ่น
จันทโครบตัวลูกชาย
โอ้ย
โอ้ยจันทโครบก็สิโหแท้
โอ้ยน้องหมุนแกจะได้ใจมาหมุนจะมาวิ่งตัวคุณเนาะ
มันมาข้าวลูกไปเจ้าลูกแต่พระโครบเจ้านั่นน่ะ เหยียบพ่อมัน
ถวายบังกะโลพระเจ้าค่ะท่านพ่อท่านแม่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ถวายหยังก่อน
บังกะโล
ว่าตั้งถวายบังกะโลกะเล่มัดแมนตาใสสวัสดีซื่อๆพ่อ
เด้โอ้
เจ้าพระสอนลูกดี อันกันกันราชาสาวกว่าถวายบังคม
ว่าคนละอย่างมัน
แต่ว่าอันนี้ถวายบังกะโล
หนังช่องเจ็ดต้นอันนี้มันตัวเป็นเศรษฐี สวัสดีซื่อละ
สวัสดีท่านพ่อท่านแม่
เออสวัสดี
ความสุขตรงนี้แก
เมื่อนี่
แต่เนี่ย มันคอยออกมาคือว่าความสุขจงมีแก่เจ้า
เสียงล้างเลย
คือจังว่าไหว้พระพระน้องนั่ง
เอาลูกมากก็มีความสุขละให้มีความสุขแก่เขา
ตี อันจังสีสักเสด็จตีให้ฉันปรึกษาอย่างหนึ่งเนี่ย
ปรึกษาอย่าง
เรื่องลูกเอาไปสักก่อน
วางเลยเสด็จ
อันเรื่องเก้าอี้นี่ไหมค่ะ
เป็นยัง
สิจบเรียงบ่ก่อนค่ะ
เป็นยัง
เป็นก็ไม่แย่กันนั่งอยู่แบบเอา
เอามันมีอันเดียวแน่นอนเศรษฐีนั่งใส่ที่นั่งตารางที่
เอาฉันอาสาสมัครก็ได้ฉันยืนก็ได้ค่ะ
เขาเสียนเฮ็ดอย่างนี้โลดเขา เขาสีนั่งโลดถ้ามาเขานับความกันเอานั่งโลด เอาตั้งนี่เขามันตั้งอันนี้เอา
โอ๊ย ระวังเนี่ย
เป็นยัง
มันแท่งสนุกฉันนี่
แท่งใส่
แท่งดูโบลิ่งฉันนี่แล้ว
เอาเป็นสั้นยับยับพี่แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ อย่านางหันหน้าไปหาผู้ส้มมานี่มันบ่หูจักว่ากันลูก คันเจ้าลูกคอยสิบ่หูจัก
เป็นจัง
มา
นั่งจังได
หันหน้ามานี่นั่งจังสินั่งก็เดินได้ย่างนี่
เอา
นั่งนั่ง เจ้าลูกคอยสิหูเห็นมันที่เลย
แม่นบ่
เออสาวผัวจะซื้อมันสิเก่งก็เมีย
เขามันคือเขาห้องดักพอดีครับ
จัก อันคือจังสีดอกลูกเอ้ยแพ้กับหมอนี่นะ
พ่อกับแม่
เนาะ
เอิ้นลูกมาอย่างเนาะพ่อกับแม่เอ้ยมื้อนี้
อัน บิดากับมารดานี่เนาะปรึกษากันแล้วว่าเสลูกนี่ไปหาพ่อใหญ่ประโยชน์
ไหวไหว
อีหยังบ่ก่อน
ไปบ่ได้ไปฤาษี
โอ้บ่เรียนหยังก็วิทยายุทธ
เรียนวิทยายุทธน้ำฤาษี
โอ้ ขอได้จำได้ได้หยุดเนาะ
คาถาอาคมเวทมนต์น้ำฤาษี
ไปเรียนคาถาอาคมเวทมนต์เอาเว้าเอาเองซะแต่สิแต่งปานนี้นะ
ให้ลูกไปเรียนคาถาเวทมนต์น้ำฤาษี พูดเดี๋ยวบังลูกมันคือลุงกินน้ำ
เนาะ
ลูกตี
ก็ลูกแล้วเนาะ
ลูกเขาตี
ลูกจ้า
มึงเอามาเหน็บอับของบอกไป
เฮ้ยหยุด ไปอยากนั่งหัวเขาให้หยัง
เหน็บมาให้หยังไปบักพุ่ง
เน็บกับเองเน็บกับยาลูก
ว่าได้ลูกดอก
ไม่
ลูกตีลูกนี่
ลูกนี่ล่ะคักลูกคักหลายนี่
ลูก แม่นอีหยังอยู่เทิงนี่ลูก
โค้งโค้งโค้ง
เปิดเบิ่งกันน่ะ เป็นไดแม่นหยังนี่
เดี๋ยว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 
ป้าเฮ็ดสมัยใหม่เนาะลูกเนาะพ่อบ่เคย
นั่น
อย่าลูก
อีหยังแย่งชะตาเต็มอีกแล้ว
แย่งกับยาลูก
โอ้อันนี้เป็นลูกเฮาเนาะ
แม่น
บัดนี้ลูกสิได้ไปร่ำไปเรียนนำฤาษีเด้อสิได้
โอ้ดีท่านพ่อดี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 
ลูกสิไปบ่ล่ะลูก
ไปแล้วล่ะ
ส่งค่ารถลูกแม่
ฮะ
ส่งค่ารถลูก
อันลูกคือจังสี่ดอก ค่ารถน่ะเนาะ
เออ
แม่ซื้อลอตเตอรี่มาแล้ว
ว้า
ก่อนสิไปออกจากบ้านจากเฮือนจากซ่านไปเรียนวิทยายุทธนำท่านอาจารย์พระฤาษีนั่นอย่าหลัว
ว่าได้ลูกดอกเขา
ครับครับครับ
ข่อยบ่มั่นใจเจ้าปานใดข่อยจับไล่ไว้เบิ่งนี่ แม่ขอสั่งเลยเด้อ
สั่งอีหยังล่ะแม่เอ้ย
ไหว มันคนละสั่ง
เอา
อันนั้นสั่งขี้มูกตัวนั้น
ฮะ สิว่าจังได๋ซั่นน่ะข่อยบ่เคยฟังความผู้ใดจักเที่ยเนาะ
เฮาบ่ต้องสั่งให้ลูกสั่ง
ติเอาสั่งลูก
สั่งมาลูก
โอ๊ย
โอ้ยลูกกับแม่พ่อปันกันจะนอกปอบชีนมึง
เสด็จพี่ไปคะเฮาบ่ต้องสั่งความดอกเฮาส่งลูกเฮาไปเลย
จะปึกคือกัน
อ๋องศีซาให้เสด็จพี่นี่ไปเอากระป๋องมา น้องสิเป็นผู้ห่อแล้วก็จ่าหน้าซองเอง
ขาพ่ออยู่นี่เด้อพ่อไปเอากล้องก็เด้อ
ครับครับครับ โอ้โห
คือพ่อเพี้ยงเฮี้ยงหนาดีแต่ว่า
เกือบเนาะนี่เนาะอย่ามันตัวสังเกตเนาะนี่เนาะ
พ่อ เลี้ยตนมาเลี้ยตนนั่งจันท่าเทวีเพชรหลุดออกบ่ พอบ่มีหยังให้ดอกลูกเอ้ย มีแต่สอยข้อนี่นะ
โอ้
ลูกเอาไปหาได้ไปขายซื้ออยู่ซื้อกินน้ำทางเด้อลูกเด้อ
เอา
เอามันคือกลมกลับไว้แท้
ไม่หยัง โอ้ยธรรมดาลูกของเฮา
ฮะ
เขามีความสามารถคารวะก้มกราบพอเลยเพราะแต่ใส่สอยท่องให้
จักบาทแล้วนี่ ไม่พูดครับ
เอาฮักกูใจก็อยู่ซื่อๆแต่เท่า
ฮะ
ถ้าผม
เอาใส่ให้ข่อย
ลูกเขาใส่มันคือจังกัน
มัน
เชี่ยหน้าเชี่ยหลังแต่
เอามันกราบเจ้าใส่ให้ข่อยเบิ่งดู
ไปสั่นเท้าเต้ยเข้าบ้านนี่
เอาเต้ย
ลองมันกันนะแม่
เต้ยเขาเลือดเต่าใส่
ความรักของน้องมาถึงมองคะนึงน้องได้เป็นชู้ถ้าไม่ได้ยังคู่น้องจะอยู่ยังไงพี่สงสารบางไหมแล้วก็พ่อใส่ใจนะยอดกวยสงสารน้องด้วย เกิดพอจันเด้อแม่นวันเพ็ญเด้อพอจันนี่แหละแม่นวันเพ็ญ จันละวันเพ็ญละก็พ่อลอยเด่นละพระจันทร์เจ้าขา อดีตที่เคยทำมา อดีตที่เคยทำมาพระเจ้าเมตตาอยู่เบื้องบนละไม่เคยขัดสนแต่ไม่ทรงปองใจน้องขอสอนน้องนอนตอนตะเลียงเพียงแม่หลังขั้นในแม่ห่างใจอายแผ่นทั้งกันนั้นละนะฮะนวลนวลนะเห็นทำหมากินเขากับพระเสียบเห็นทำคนจังไข่ แน่